สวัสดีครับผมเอสจาก xenongame นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปตามหาปืน Multi-Tool ของ Sentinel ช่อง Supercharge 4 ช่องติดกันเรียงกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Galaxy i s e n Time นะครับสำหรับผมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าปืน Sentinel ก็เป็นปืนที่สวยหนึ่งกระบอกเลยนะครับ เหมือนลูกสูบดีเท่ดีนะครับ และเนี่ยเราก็ได้ช่อง Supercharge 4 ช่องนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปืน Sentinel เนี่ยก็จะเป็นปืนที่มีความแรงระดับ top ๆของ No Man's Sky เลยนะครับไปทำการเสียเวลานะเดี๋ยวไปใส่พิกัดประตู portal ก่อนนะ เดี๋ยวเข้าไปว่ากันที่ฝั่งนู้นนะครับ โอเค ไปครับ ไปดูกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราถึงพิกัดปลายทางที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลดาวก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในดาวดวงนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ดาวปลายทางนะ ดาวปลายทางก็คือดาวดวงนี้นะครับ Beautiful Planet ตัวนี้เลย เจอเมื่อ 8 เดือนที่แล้วจากคุณคนนี้เลยครับ อ่านไม่ออกจริง <laughs> โอเคปะไม่ใช่ดวงนี้นะครับ ดวงนี้สีแปลกๆด้วยอ่ะไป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 โอเค แล้วก็ตอนนี้นะเกม No Man's Sky เขาอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือเราสามารถ pin ได้ว่าเราจะไปดาวดวงไหนนะ สมมติเราจะไปดาวดวงนี้นะ New Ema Shop ตัวนี้นะ ให้เรากดคลิกซ้ายไปเลยนะครับ มันก็จะมีรูปโลกที่มีวงแหวนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถหาดาวดวงนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหม No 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 สัญลักษณ์รูปดาวนะครับ อยู่ตรงนู้นเลยรูปโลกก็ได้อะรูปดาวเดี๋ยวมันเป็นมองว่าเป็นสามเหลี่ยมอีกไม่ใช่นะเป็นดาววงกลมแบบนี้นี่เป็นดาวที่มีวงแหวนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปได้เลย เราจะได้ไม่ไปผิดไปมั่วหากันโหมั่วซั่วเลยนะตรงไปเลยนะครับ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค เนื่องด้วยจากดาวดวงนี้ไม่มีประตู portal นะครับ เราก็เลยไปโผล่ดาวดวงนู้นนะครับ อ่ะ พิกัดที่ผมได้มาคือ -4.61 -95.46 นะครับตอนนี้ก็มี comball หลายอันเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปสักอันหนึ่งนะคะนะ อันซ้ายนี่ก็ได้ไหมทีแรกเนี่ยที่เราวินมาถึงดาวดวงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะยังไม่เห็น comball นะ จนกว่าเราจะลงไปที่ดาวนะครับ พอเราลงไปที่ดาวปุ๊บมันมีทางด้านซ้ายมันมีรูปว่าเรากำลังมาถึงดาวดวงนี้แล้วเนี่ยนั่นนะครับ เราถึงจะเห็น comball นะครับ นี่ก็เอ้าเลยอีกแล้วโอ้พุ่งมาเลยครับ นี่เห็นไหมทางด้านซ้ายนะครับมันจะบอกว่าเรากำลังมาถึงดาวดวงนี้แล้วหรือว่าเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวดวงนี้แล้วนะครับมันถึงจะเห็น comm ball นะ โอเคพิกัดนี้ไม่ใช่นะครับมันคงต้องไปอีกอันนึงอยู่ตรงไหนอยู่ไหนแล้วอยู่นู่น ไป ครับแล้วก็ในดาวดวงนี้มี comm ball 2อันนะหาไม่ยากนะครับถ้าอันแรกไม่ใช่ก็ไปอันที่2เดี๋ยวมาดูพิกัดซิโอเคพิกัดที่ถูกต้องนะครับขึ้นต้นด้วย-4ถูกต้องเลยมันก็จะเป็น แคมป์นั่นเองนะ โอเคถึงแล้วนะครับ ชืบ ตัวนี้ก็แน่นอนครับมีเหล่า Autophage นะปืนที่เราจะมาตามหาอยู่ตรงหน้าเรานี่เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปแกะซีลกันก่อนนะให้เดินมาคุยที่ตู้นะครับ แล้วก็สแกน Memory Register นะครับ เราบวกเลขลบเลขกันก่อน 9 14 4 นะครับ ก็ใส่รหัสนะครับไม่ต้องเรียงก็ได้นะ9 4 แล้วก็14 14 เรียบร้อยนะครับรหัสเป็นการบวกเลขลบเลขนะ ก็แกะซีลได้เลยครับ Multi-Tool นะ เรียบร้อยครับเราจึงจะสามารถแกะซีลปืนได้นะครับคุยเลย คลาสเริ่มต้นเป็นคลาส A นะครับตอนนี้คลาส A ก็จะมีช่อง supercharge 3ช่องตรงนี้แล้วนะแต่พอเราอัปเกรดเป็นคลาส S ปุ๊บเนี่ยช่อง supercharge ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นช่อง supercharge 4ช่องติดกันเป็นลูกเต๋าแบบนี้เลยโอ้โหโคตรเฟี้ยวครับความแพ้ครับ take free มาได้เลยครับเรียบร้อยนะ ผมว่าปืน Sentinel ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะเป็น multi-tool อีกประเภทหนึ่งที่โคตรสวยได้จริง เนี่ยมีเสน่ห์นะผมว่ามันมีเสน่ห์มันก็ยังคงน่าใช้นะครับ เท่ดีครับเหมือนลูกสูบทางด้านบนเหมือนลูกสูบ <laughs> นะเท่ดีแรงนะครับทำไปเล่นไปปืน Sentinel นี่โคตรแรงนะครับ แล้วก็เราได้ช่อง supercharge 4ช่องที่คำลูกเต๋าแบบนี้คือบอกเลยว่า perfect ครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Space Station นะครับเดี๋ยวไปอัพคลาสอัพช่องกันนะก็อยู่ตรง Harmonic Camp ตรงนี้นะครับหาไม่ยากนะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ Space Station ครับ โอเคเรามาถึง Space Station นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปอัพคลาสอัพช่องกันทางด้านบนนะครับ ปึ้ม ลุยเลย โอ้โหไงดูโฮโลแกรมของปืน Sentinel นะมีแสงวิ่งวิ่งด้วยหรือว่า bug ก็ไม่รู้นะ <laughs> อัพคลาสกันก่อนนะครับ 50,000 nanite นะ มาดูช่องหน่อยสิ ต่อมาก็เป็นอัพช่องนะ โอเค เห็นเลยนะครับ ชัดเจนเลยโผล่มาแล้วนะครับ เป็นช่อง supercharge 4ช่องโดยที่เราไม่ต้องอัพคลาสเอ้ยโดยที่เราไม่ต้องอัพช่องนะ โอ้พูดผิดนี่ เดี๋ยวแกะก่อนแกะ seal ก่อน มันพังอยู่นะ เราต้องทำการ repair นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ปืน Sentinel ช่อง supercharge 4ช่องติดกันเป็นลูกเต๋าแบบนี้เลยนะเฟี้ยวฟ้าวหมดเลยว่าโคตรเฟี้ยว นะครับ โอ้โห แรงด้วยสวยด้วย ปืน Sentinel เนี่ยเป็นปืนที่ผมชอบประเภทหนึ่งเลยนะ แต่ไม่ค่อยได้เอามาใช้เท่าไหร่ครับ ด้วยความที่แบบนะแน่คาถามันถือมันเท่ไง ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคลาส S นะครับ แล้วก็เห็นช่อง supercharge 4ช่องเรียบร้อย คือปืน Sentinel เนี่ยเป็นปืนอีกประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างแรงนะ แล้วก็สวยนะครับ มันสวยนะ เอาจริงๆมันสวยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นมุมมองบุคคลที่3นะครับ ก็จะเห็นว่าปืนจะมีไฟวิ่งอยู่ด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่ตรงโฮโลแกรมเราก็จะเห็นนะ มีไฟวิ่งวิ่งอยู่นะครับ ก็จะมีหน้าจอทางด้านตรงกลางนิดนึงตรงนั้น สวยงามนะครับ แล้วก็ตอนที่เรายิงเนี่ยก็จะมีกิมมิคเล็กๆก็คือไอ้กระบอกลูกสูบก็จะวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีไอ้ตรงทางด้านหลังเนี่ยที่เป็นกลมๆสองข้างก็จะวิ่งหมุนหมุนหมุนนะครับ เห็นไหม เพิ่งไปมองข้ามมันนะ ปืน Sentinel เนี่ยเท่มากนะ กระบอกลูกสูบหมุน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 เห็นไหม เท่จัดเนี่ย แต่เรามองไม่เห็นไงมุมเนี้ย แขนก็บังด้วย <laughs> นะ จะมีแสงไฟตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะ มีแสงนะ โดยเฉพาะตอนคืนเราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามันมีแสงเห็นไหม มีแสงตามจุดตรงนั้นตรงนี้ตรงกระบอกลูกสูบ แล้วพอเรายิงปุ๊บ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  แสงมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มสีเหลืองสีส้มสีเหลืองวิ่งไปวิ่งมานะครับ นี่ประมาณนี้เลย อย่าไปมองข้ามมันนะ เป็นปืนที่สวยแล้วเท่ แล้วก็กระบอกนี้คือเป็นปืนที่ดีนะครับ <laughs> เพราะว่าต้อง supercharge 4ช่องติดกันงามๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับปืน Sentinel ช่อง supercharge 4ช่องติดกันนะ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ อย่าลืมเอากันนะของดีแบบนี้ควรมีติดบ้านไว้สักหนึ่งกระบอกนะครับ โมให้เต็มสูบนะแม่งยิงโคตรแรงเชื่อพี่นะ ยิงแรงมากสำหรับปืน Sentinel กระบอกนี้ของดีในเซนไทม์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เป็นการแนะนำปืน Sentinel ช่อง supercharge 4ช่องติดกันดีๆนะครับ ซึ่งก็เป็นปืนที่สวยงามซะด้วยนะ แต่แค่ว่าหลายๆคนเนี่ยไปเจอคาถาไง <laughs> พอไปได้คาถาแล้วมันจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะว่าจะเป็นปืน Atlas หรือปืนอะไรก็แล้วแต่แล้วมันจะลืมหมดสิ้นนะ เพราะว่ามันได้คาถาแล้วไง <laughs> แล้วคาถามันก็สวยซะด้วยไงแต่ก็นั่นแหละครับใครที่เบื่อคาถาอะไรเงี้ยอยากเปลี่ยนมาเป็น feel ถือปืนบ้างก็อย่าไปมองข้ามปืน Sentinel นะครับ สวยดีนะ มีความมีกิมมิกนิดนึงนะยิ่งแบบถือในบุคคลที่3มันจะมีแบบลูกสูบวิ่งไปวิ่งมาข้างหน้าข้างหลังนี่ก็หมุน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 แล้วยิ่งแบบว่าเราใส่เทคโนโลยีไปเรียบร้อยแล้วนะพอเราเปลี่ยนกระสุนปืนเนี่ยทางด้านหน้าจอทางด้านหลังเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมเปลี่ยนให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นปืน Neutron Cannon นะครับก็จะเป็นตัวเลขขึ้นแบบนี้นะ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็น mining beam เนาะ โอเค แล้วก็จะมีปืนไฟด้วยนะ เออ ปืนไฟคืออันนี้นะครับ นี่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 อันนี้คือปืนไฟนะจำชื่อไว้นะครับ ไปหาซื้อเอาเองเด้อ Incinerator Fire Delivery Unit ชื่อเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะ ยิงดิ <laughs> นะ ปืนไฟนะครับ เออ มีขายนะ ตามช็อปต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ ไปหาซื้อเอาเองสำหรับปืนไฟแบบนี้นะ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ